ถึงแล้วค่ะทุกคนสภากาแฟ คนเยอะมากเลยอ่ะ
แม่786ไม่ใช่เหรอ
เราเข้าไปสั่งก่อนดูว่ามีโต๊ะเปล่า ระหว่างรอนะคะเขาก็จะมีชาร้อนๆมาให้นะคะแก้ดื่มแก้หนาว นี่คนก็ยังเยอะและเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะทุกคน ถ้าเรามาสายนี่ เมนูอาหารเขาเนี่ยจะหมดนะคะ มันต้องมาเช้าๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เช้าของเรานี่คือเรามานี่กี่โมงละ กี่โมงละป๊า
9ประมาณ10:30
ก็เกือบ 10 โมงเนาะอาหารหมดแล้วนะคะหมดไปหลายเมนูเลยเพราะฉะนั้นใครอยากกินเมนูครบต้องมาเช้าๆอันนี้เราสั่งไปก็จะมีโจ๊กนะเดี๋ยวเรารอกัน
10 โมง 10 โมง แล้วก็มี 2,000 ครั้งหนึ่งด้วยครับ
นี้ที่เราสั่งนะคะก็จะมีไข่กระทะนะคะที่ว่าเมนูเหลือๆอยู่เนาะ
อา โอเคครับทีนี้
กับโจ๊ก
อยากทราบว่าตอนนี้วงเงินทั้งหมดบัตรใช้ไปเท่าไรแล้วครับ
ใส่ไข่ โดยรีวิว นักกินตาต้าเป็นไงบ้างครับ
ทั้งหมด ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
อืม อืม
เป็นไง อร่อยร้อนเหรอร้อนไหม
ไม่เอาครับ
ถือว่าโอเคอร่อยใช่ไหม
อร่อย พอได้พอได้
เดี๋ยวลองไข่กระทะหน่อย ลองไข่กระทะ นี่นะคะไข่กระทะหน้าตาไข่กระทะของสภาโจ๊กใส่ซอสไหม ใส่ซอสหน่อยไหม
ไม่กี่ไม่เอาไม่เอาเสียรสชาติเฮ้ยเอาดีกว่า
ไม่เอาเหรอ เอาพริกไทยหน่อยไหม พริกไทยหน่อยไหม
เฮ้ย เคยสำลักพริกไทยมาแล้ว
ตึ๊บตึ๊บนิดนึง
เอาเมื่อกี้ด้วย
อุ้ยเยอะเลย
อันนี้คือนิดนึง ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ
ลองค่ะลองค่ะคำอ่ะตักแล้ว นี่อิสลามนะคะร้านเป็นร้านอิสลาม ไม่มีหมูนะคะ
ผมก็อิสลาม
เราก็อิสลามใช่ไหม
ใช่
เป็นไง
ครับ
อืม
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ไข่เมกกี้คืออร่อยเลย
อร่อยเลยใช่ไหมอาหารเช้า
อา
อืม
เพลิดเพลิน
ๆครับ
อร่อยมาก
งั้นเดี๋ยวแม่ขอกินโจ๊กมากละ
ถ้าใส่กับโจ๊กนะครับจะอร่อยมากมาก
ครับดิวผมต้องชำระไปวันที่เท่าไร
รวมกันเหรอ สรุปว่าผ่านนะคะ
17เปล่า
อร่อยนะคะ
ไม่ผ่านได้ไงเนอะคนเยอะขนาดนี้
อือๆๆ
หมดจ้าเบิ้ลด้วยนะคะ เป็นไงบ้าง
อร่อย
แทบล้างจานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันว่าเท่าไหร่นะ
น่าจะน้อยนะครับ
น่าจะไม่แพงหรอกนะ อาหารเช้าเบาๆ เอาอีกจานไหมล่ะ
ไม่เอา
ตอนนี้หัวใจป๋าเต้น83
อิ่ม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ